ครับสบายดีบ่เกิด
สบายดี
โอ้
สบายดีเนาะสบายดีบ่
<coughs> บ่
สบายดี
เออ
<laughs> บ่เกิดคนดัง ไปได้มานะ โอ้บ่แม่นบ่แม่นทีมงานเฮา มาพบมาพ้อกับทางทีมงานเฮามื้อนี้
แม่น <laughs> คือมาเยือนถึงเฮือน
เนาะกับมาสีเพิ่นนะ แม่
ลุงใหญ่เลยมื้อนี้เนาะ
แม่น
มาห้านตัดผมลุงใหญ่เลยมื้อนี้
แต่เก่าเพิ่นก็เคยมาตัดเสริมหล่ออยู่
อ๋อ
มาเบิ่งตัวจริงแล้วก็หล่อได้เพิ่นน่ะ
แม่นรออยู่ได้
เฮาก็เคยฮู้เคยอันนั้นเพิ่นอยู่เนาะแต่เก่าก็เพิ่นก็นอนไร่นอนนาบ่ปกติ
เอานั่นนะ
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่นา
มึงไม่งัวเนี่ยไอ้
ปลูกเว้ยเว้ยงัว
ไม่งัว อืม
ได้เฮ็ดช่องบ่นี่ให้บาวศรีราช
แม่ ไอ้ชอบไหมแน่วะ
<laughs> สิไปถ่ายอยู่เด้
เออ
สาวไปห้างบ่หลายบ่ไปห้างทางเจ้าน่ะ
ลายอยู่ห้างใหม่ลายบุตร
อืม
จะพาไปลงพาไปไทยดอกห้างใหม่นะ
อยู่ทางใดวะ
ทางใดมาห้างใหม่
ลายในสะพอนมันเมาเลยสะพอน มันเมาแล้วจักอยู่
โอ
สาพรใส่อยู่จักอยู่ห้างใหม่ได้
เออ
มันขี้มากอะไรแต่ว่าห้าง
นี่ อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดหยังคุมื้อนี้น่ะ
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหัว
เฮ็ดหัว
นี่นำจับไอ้เนี่ย
ปลูกมันบ่
มันปุ๊ไอ้ปุ๊
นี่
ทั่วชวนเนอะ
คือว่าสิตั้ง YouTube เนาะเฮ็ด YouTube เนาะเฮ็ดช่อง YouTube บ่เจ้าน่ะ
เออถูก
คือเป็นลงมาก็แบบว่าให้บ่สิตั้ง YouTube ให้
โอ้เปิดมื้อนี้ตั้งใจมาหาว่าสิเฮ็ด
มัน
YouTube ให้
เอาไปใช้เพิ่มเพชรให้หน่อยเยอะ
เออสิไปทางนั้นนำ
เขาบ่เฮ็ดให้
นี่เฮ้ย
อืม
เขาบ่เฮ็ดให้
นี่นะบุญเกิดเขากี่ตัวกี่ตัวนี่แล้วน้องเอ้ยเออ
ไผตัวต้มจ้ะ
อ๋อ พวกคลิปได้ตัวป่ะถ่ายบริเงินว่ะ บอกให้ใช้เพิ่นได้ถ่าย
โอ
ถ่ายมาจ่ายเงินมาช่วยแล้วว่ะ
้ จ่อยเลย
ให้แต่ข่าวสารก็ ไม่แต่ละ ในข่าวสารว่ะ
เขา เขาถ่ายเจ้าเฮ็ดเขาถ่ายเจ้าเฮ็ดหยัง
ที่ ตายน้ำเพชรตายกี่นะถ่าย
โอ้กี้บ่
ว่ากามมันเนี่ย
โอ
มัน้จานว่ากามนะ
เออ วันนี้สิมา
ถามมาไหมถามมา
เฮ็ด YouTube ถามหยังก็บ่ได้มานั่งดินนำกันนี่เนาะ
เออ
เออ ว่าเจ้ามาเฮ็ด YouTube ข้อยก็ถ่ายเจ้าสามเจ้าอัน
เออ
สามบ่าวสีเฮ็ด YouTube ให้เจ้าแล้ว อ่า
ถ่ายได้ไปเด้อ อีกทีเพิ่นเนาะถ่ายเนี่ยสามมาหลายบ้านไม่ดอก
บ้านไหน
บ้านอื่นเหมือนหลายอยู่
ข้อยบ่รู้จักเนาะ
แต่บ้านเผามา
สามช่องอะไรฟ้าไปเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
อืม
ได้บ่
ไล่เด้อครับไรนะ หนักเวียกเด้อ
ยามเวียกหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
มาหน้าก่อนนี่เข้าไปแล้ว
เออ
แต่ว่ามึงชลบุรี
ชลบุรี
เออ
โอ้ไปวันนึงนี่ไกลกันเนาะเมืองชนก็ไกล
โอ้
เฮ้ยไกลบ่
ครับ ไกลแล้ว
โอ้ยสิไกลดิ
เจ้าเคยไปบ่
แค่คุณสาวน้ำพิษมุกเนี่ยสาว
โอ
บ้านของความเพิ่นเนี่ย
้
บ้านหนองพามอยู่เมืองชนบ่
จังว่าเนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่สิ
จักแล้ว
ถามหยังเจ้าถามเจ้าผู้ใดเจ้าเป็นผู้ไป
เนาะ เออ
ไปคุยอยู่คุยกับเขา
โอ้
อืม
คุยฮะคุยมาเด็กนะ
หากะคุย
มาเด็กนะ
มื้อแรก
เขาหากระเปิดใจมึงนึงนี่นะ
เป็น เอาเขาเปิดใจบางเรื่องนี้
มีคนไปถ่ายอยู่บ่
เล่าเนี่ย
ไปถ่ายอยู่
เล่าได้คุยเองบ่
คุยอย่างนี้อีกเนี่ย สายห้าง ยังไม่รู้หรอก
บ่คือนอนอยู่แต่ไร่แต่นาแท้นี่คือบ่
ไปว่ามา
อยากได้ลูกได้เมียบ่เดี๋ยวนี้นะ
ดู
มาเลย
บ่สิพ้องทีมงานบ่
ทีมงานเฮาก็มาเลย
กดแล้ว
ทีมงานเฮาก็มาอีกเลยพี่น้องเอ้ยบ่าวสิทองเพิ่น บ่าวสิทองนี่เพิ่น ฝากช่องนำ ผู้น่าเกิดเพิ่น
อืม
บ่ธรรมดาเด้เพิ่นนี่ มาเพิ่นสิมาตั้งช่อง YouTube เฮ็ดช่อง YouTube เพิ่นว่าสิเป็นคนตั้งให้นี่
อ๋อทาง YouTube บ่
ว่าอยู่
เออเพิ่นสิเปิดช่อง YouTube ได้นี่
อื
กำลังสร้างอยู่เพิ่นอยู่
ม
<laughs> นอนแต่
กันนะ
อยู่ไร่อยู่นาว่าซั่น
เนาะให้นอนนะสบายดีครับผม
สบายดีสบายดีสบายดี
ลูกพี่ใหญ่
ลูกพี่ใหญ่
ลูกพี่ใหญ่เอ้ย
เว้าเลยเว้าเลยเด้อเจ้าน่ะ
อืม
เจ้าผู้อัน เว้าเป็นนะเห็นช่องเจ้าเนาะอยู่ไร่อยู่นาเหรอ
เอาไปถามแล้วเด้อ
เออเด้อนางชมบี้ขึ้น ขึ้นมาไปเด้อมาเด้อ
อืม
นางชมบี้อยู่
มายังมา ตัดผมบ่ตัดผมบ่
บ่
เนี่ยแล้ว
ตลาดนัดมาเฮ้
มาตลาดนัด
มันจะแตง
ฝากช่องข่อยนะลุงใหญ่นะช่องข่อยช่องลุงใหญ่
ครับ บอกอยู่บอกอันให้ FC ติดตามลุงใหญ่บอกเนี่ย
เออ ตั้งแต่ก็ฟังแล้ว โอ้เป็นว่าน้ำก็เป็นไหม
โอ้ยให้บ่เป็นบ่
เออฟังให้ลุงไงเด้อ FC ทุกคนเลย
เออ สิ
สบายดีเด้อสบายดี
แล้วก็ฝาก
FC ทุกคน
ช่องลุงใหญ่
ชอบลุงไงเด้อวะ ให้เราไปด้วยเด้อ
เออ
ฝากกดติดตาม
คอยฟังให้มีเด้อวะ
เออ
ฝากกดติดตามลุงใหญ่
คอยเราไปด้วยติดตามฝั่งไทย
ก็ ว่าสีลาดพ่อ
ฝั่งลาวประเทศนอกอเมริกาเด้อ ก็กิบเป็นไง ให้ลุงใหญ่เนี่ยลุงใหญ่วะ
กดไลค์ให้ลุงใหญ่นะ
กดไลค์เด้อวะเออ
กดไลค์กดแชร์
โคราชขอนแก่นเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แน่
เจ้าเคยไปอยู่บ่
สามสี่
เคยไปบ่โคราชก่อน
เคยไปทำงานอยู่ที่โคราชตะกี้
เจ้าไปเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
งานร้านอาหารตะกี้
โอ้
ขอนแก่นเนี่ยเคยไปบ่
ไปขอนแก่นนะ
ไปยังไปหาผู้สาวบ่
ไป หาเงินเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวไปหาผู้สาว
ข้อยยังบ่เคยไปจักเทื่อ
คือว่า
เออซีเด้อไปให้ ลุงใหญ่เด้อ แล้วเราไม่รวยนะไป คอยให้มามีนะไป
ลุงใหญ่ถามเพิ่นนะบ่
ให้ความเจริญมา
อันว่าสาวนั่นสาวถามเพิ่น
นั่นแหละก็เพิ่นเว้าอยู่นี่เพิ่นว่าหลายเพิ่นเว้าน่ะ
ไทยบ่โอ้
ฮะ
หลายแล้วเพิ่นว่า
เออสิบอกจะไปไทยบ่
ถ่ายให้
ไทยผมบ้านเดินบ่ อย่าพาไปดอกไม่ห่างใหม่นะวุฒิภาษาห่างใหม่นะ
ไปอยู่
อ่า
เพิ่นให้ถ่ายบ่ล่ะ
สาพรมาเมาเลยมีผู้นึง ห่างอ่ะ
พรบ่โทรเหมา บ่โทรเหมาเท่าใดวะ
คือว่าเปิดใจหาสาวไทยเป็นไรเปิดใจหาสาวไทย
เออ
มีผู้ติดต่อมาอยู่บ่
มี ติดต่อมาอยู่บ่
มีผู้โทรมาอยู่
มี
สาวไทย
ฝรั่งพี่โต
โอ้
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 ฝรั่ง
คือสาวฝรั่ง
เก่งมาฝรั่ง ป้าป่วยโอ้ยทำไม
บ่เจ้าเว้าฮู้เรื่องกับเพิ่นอยู่บ่ซะ
กูบ่นึงบ่กูสบายดีบ่นึงบ่สบายดีบ่
Good morning
Morning
เออ
Morning แม่นบ่
morning morning
เออเพิ่นเว้าได้
งามสาวฝรั่งโอ้คือขาวสวยดิสาวงามเด้ฝรั่งเอ้ย
โอ้แล้วเจ้าเว้าได้บัดนี้ตอบเพิ่นน่ะ
สบายดีมื้อนึงบ่เพิ่นก็สบายดีไอ้บ่เนาะยันก็ฟังครับงามอยู่สาวฝรั่งงามอยู่ธรรมดา
งามบ่งามบ่
โตฮักเปิดใจหาสาวฝรั่งขวาเนาะ
เออ
เขาก็สาวฝรั่งก็เข้ามาแล้วว่ะ
เปิดหลายอยู่สาว
โอ้
สาวเต้นนอก ใส่ฝุ่นเด้
เรียกผู้สาวผู้บ้านไหนในผู้สาวนี่
เออบางคนเต้ก็มี
บ้านกระเต้สาวยัง
เคยทายว่า
สาวยังบ้านกระเต้น่ะ
สาวเคยผลิตตะกี้เด้
สาวยังน่ะ
สาวเตี้ยเพิ่นน่ะ แม่กับหมายเพิ่นนะ
เออสาวเตี้ยใหม่ๆแล้วก็ไปอีก
สเตียไม่เข้าบ้าน
เออมีหลายคนอยู่ใกล้เพิ่นมาผ่านหลายคนอยู่ ไม่ห่าง
ไก่เฮือนไผอะ
สามีใหม่ไม่ห่างใหม่
ไก่เฮือนหมอผัด
เด้อไปถ่ายเด้อ นี่ชาวบัวไข่เด้ ชาวบัวไข่
เจ้า เจ้าบ่ใครเฮ็ดน่ะ
เอาแม่กับไม้ไปถ่ายแล้วมีเงินเยอะ
เอ
เขา
ชาวบัวไข่เพิ่นนะ
อ
ไม่ฮู้เลย
ชาวบัวไข่เด็กอะ ลายห่างลายไปห่างไม่
บ้านไหนสาวบ่ใครน่ะ
นี่มันเต้เลยเนี่ย
เออ
ไปดิ้นบ่หรือว่าจะ
ประเด็นแล้วไปบุญแล้วไปบุญ แจกตาล้อม ไปอยู่มัน
เราคือฮู้เนาะ ผู้เข้าไปเราคือบ่ฮู้
สาวไข่แล้วก็สาวเตี้ย แล้วบ้าน พระลานเมืองไป มีห่างหลายพระลานเมือง
พลานเมือง
สาวนุ่นน่ะนุ่นน่ะ
พลานเมือง
เออพระลานเมืองเออเคยไปว่าพี่น้อง เออพระลานเมืองป่ะ
พลานเมือง
ชนนน่ะ
โอ้
มีห่างกันเลย
บ่ได้ธรรมดาเลยเพิ่นนี่เนาะ
คุยเลยครับนั่นที่มุกเขาเปิดใจเลย
โอ้
เขาถามเอาเลย
เพิ่นเปิดใจอยู่บ่
ตาย เออ
หึเพิ่นเปิดใจอยู่บ่เปิดถ่ายโทรถามเพิ่นละ
ทายเรื่องเลยหรอวะทายเรื่องแล้วหรอวะ
คือว่าอยู่ไร่อยู่นาเจ้าเห็นยังอยู่ไร่อยู่นานี่นะกดมันบ่
อืม
มันพ่อแม่นะมึงเว้ย มึงวะ
ยังบ่ได้ลูกได้เมีย
ยังอยู่
อยากได้อยู่บ่อยากได้อยู่บ่ ฮะอยากได้อยู่บ่เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวคนที่ใช่เนี่ยมันเจอคนหลอกลวงมาเจอคนที่ใช่เนี่ยป่ะ
โอ
คนที่ดีเนี่ย
้
อยากเจอคนที่ใช่
เออ ใช่
โอ้ยยังบ่เจอบ่ใช่ดิ
ยังไม่เจอเลย ยังไม่มี
เอาเปิดใจซะ เปิดใจเพิ่นว่าเปิดใจ
ว่าแล้วไม่เปิดใจดี
เปิดใจหา
หาสาวได้ซะ
ชาวไทยเด้อชาวไทยป่ะ
มักสาวไทยบ่
โอ้งามแต่ไทยเนาะ
งามบ่สุดยอดบ่
งามสุดยอดแต่ไทย
โอ้ยมักของไทยเนาะ
เปิดหาชาวซีก็ได้เนาะ
เออเปิด FC เปิดหา FC เนาะ
เออซี
FC ฝั่งไทยบ่
ไทยเรา
ผู้ชายบ่เอาบ่
เอาก็ภาษา
เอาเนาะ
มันตับคำหมดเนาะ
ตาบคำ
เออห่างเนาะ
เป็นยังจังตาบคำ
ห่างตับคำแล้วห่าง
เจ้าเป็นพ่อห้า
เออ
โอ้เจ้าเคย
เป็นห่างหลายปีแล้วป่ะ
โอ้เจ้าเคยเอาเมียมาแล้วซะ
ได้ สองเมียแล้วป่ะ
เออจักเมียนะ
ได้สองเมีย
โอ้โต
ได้หลายเมียแท้
สองเมียเด้อ
เจ้าสู้เลยนี่สิเป็นคน
เจ้าซื้อมาแล้วเพิ่นดีเนาะ
เออสิเป็นคนพิคุณแพนเด้นี่
มีแฟนไหมเนาะเจ้าเป็นแฟน
เยอะหลายเมีย
หลายเมีย อ๋อ
เนาะหลายเมียเด้
เออไม่ใช่เกิดน้ำหลังข่อยแล้วได้สองเมีย
ไอเบียดเป็น สองเมียอะไร
โอ้ได้สองเมียเลยเป็นได้คือปะกัน เจ้าปะบ่หรือว่า
กระตัวพี่น้องเอ้ยกระตัว มีเขาเก่า มีเขาบ่
ฮะ
เอาเมียเขา
เอาเมียเขา
เขาตัวได้ ไปขออะไรขอแต่พ่อไปขอบ่ไปลูกกันไปก่อนบ่ตัว เมียก่อนนะเฮ้เมียก่อนนะ
อืม
เฮ้เมียจะไป ลูกตะบันนี่
โอ้
เอาผู้สามมันไหมผู้สามน่ะไม่ต้อง
ไผใหม่เจ้า
ทำไมไม่ค่อยบ่
ไม่เฮ็ดหยังน่ะ
ไม่ โอ้
เจ้าไปเฮ็ดหยังน่ะ
ก็ลูกสาวเพิ่นไหมแบบมึง
โอ้
บุญสามแหละ
ไปกอดลูกสาวเพิ่น ธรรมดาแล้วเพิ่นก็ไม่แล้วเนาะไปกอดลูกสาวเพิ่นถ้าได้แต่งไปกอดได้
บ่ได้ห้องบ่ได้ขอขอ
นอนนำให้แต่ตัวบ่มักเนาะตัวบ่มักบ่ จะเราตัวต้มกินข้อจะเป็นกบพี่น้องเอ้ย
เอ้าคือบ่เอาเพิ่นจ้ะ
เอาเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักสร้างข่อย
นอนเพิ่น
สร้างข่อย
เอ้าบ่ดิ้นกันอยู่
นี่ตัวต้มเหมือนว่า
ทางเจ้ายังเจ้าคือดุคือมันอยู่
อืม
เห็นหน้าแล้วเป็นท่ง ไม่ได้เป็นไม้กันว้าย มุกทานเราเลย
บัดนี้คิดว่าสิเอาแบบใดบัดนี้นะในใจดีนะ
มันจะคนทุนเที่ยงเนี่ยป่ะ
เอออยากเจอคนทุเที่ยงแม่ห้างแม่ไม้ก็ได้
โอ้ยคนน่ะทุนเที่ยงยันเจ้าบ่ทุนเที่ยงนะเพิ่นนะ
ทุนเที่ยงอยู่
ทุนเที่ยงบ่
แล้วไปสาวตัวอีก
ฮะ
นั่นตลกอีกป่ะ
โอ้มีถือผู้สาวตัวบ่นี่นะ โอ้เจ้าบ่ได้เคยตัวผู้สาวเทื่อ
บ่ได้ตัวเถื่อ
โอ้ยเนาะทางแม่นเพิ่น เพิ่นบ่เคยตัวผู้สาวเทื่อ
อืมไปอยู่บ่เคยตัว
มีแต่ผู้สาวตัวเพิ่น อืม
ตึกหลอกเรื่องเดียว
อันว่าได้หลายเมียนี่ก็แม่นเจ้าตัวเนาะ
บ่ได้ตัว
ผู้สาวตัวเนาะ
ขนาดผู้สาวตัวยังได้โชว์
มันมาหางโมมีป่ะมันมาหางโมมี มันก็มาคั่วแล้วมาหางโมมี
ไผสิห่างไผก็บ่ห่างคือกันนั่นแหละ
ไหลสิห่าง
มันหางโมมีไอ้เอ้ย
อืมมีแต่เอาความจริงใจมาวัดกันแล้วแหละ
ได้ยินว่าเขาบอกจะเปิดของเขาได้ยินว่า
เห็นเห็นเห็นสุดยอดสุดยอด
อะไรไม่รู้เด้ออะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ป่ะ
อืม
เออ
ดัง
สุดยอด
ไอ้หางมี
เป็น
เออ
เอาสีจะเปิดเด้อ
โอ้ยคักได้
บ่ศิลา
ฝากแน่ฝากช่องบาซิล่าหน่อยจ้ะ
เออฝากช่องวชิระเด้อ
เขา
นี่
ไอ้
เดี๋ยวจะกล้องเออ
เอ้
เดี๋ยวจะกล้องวชิระเนี่ย
เขา ส่งมาสิด้านแน่ป่ะ
ฝากกดติดตาม
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
ฝากกดติดตาม
ติดตามแน่
อืม
สายซีกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ เออ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออ
ที่อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวนั่นแหละอันอเมริกาตัวว่านะ
ทุกคน
ฝากกดติดตามอ่ะ
อเมริกาประเทศนอกเด้อคลิปบ่
อืม
ว่าสิด้านแน่ป่ะ
เออ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
เออ
ร่ำให้รวย
อ่า
เออ อย่าลืมกันได้เฮ้ยชื่อนะอย่าลืมกันได้อันนี้ก็
นี่ ตู้เยอะตู้เยอะ
ฮะ
<laughs>
ลุง
ลืมแล้วบาดนี้เว่ากินนี้
ลุงใหญ่ลุงใหญ่ แต่กัน
เฮ้ยมันยังเอา
ลุงใหญ่ลุงใหญ่
เอ้ยเนาะ
มาสิด้านชอบมาสิด้านเนาะ
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้ลืมกันเลย
แต่ก็
โอ
ลืมแล้วลืม้แล้ว
ย
นี่แต่ก็เลยว่าสีฟ้ามันเนี่ย
อืม
โอ้
เออ
แต่ห้อยว่าเนาะเพิ่นนั้นเป็นหัวหน้าเฮาก็ได้
ตะกี้เป็นหัวหน้าว่าสิพ้องบ่
เนาะหัวหน้า พากันไปหาซื้อไก่เลยเนาะ
โอ้ จะไกลไหนเยอะไหม
ไก่ต่อหน้าเจ้ามีบ่
มีแต่มีสามตัวหากันใคร
ไก่ต่อไก่ผู้ขันนั่นได
ไก่ถูกนะไก่ถูกขันมีโต๊ะ
มีตัวเดียว
ม
ตะกี้คือว่าลายอยู่ว่าข้อยสิไปเอาคือว่าบ่มี
ขายไปแล้วป่ะขายไปแล้ว
เจ้าขายตัวเท่าใด
บ่แพงหรอก10,000เกแล้วไม่ลูกมันอยู่นั่นนะมีอยู่
ลูกมันบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
ลูก
10,000กีบ
มันใหญ่กว่าที่ใครเขา
มันคันได้จังเอา
มันใหญ่ มันใหญ่กว่า10,000กีบคือเก่าบ่
มันคันได้นะบ่
30ยัง
ถ้าจะคันได้ยังมาขายให้
น้ำมันสีไปเนี่ยน้ำมันสีแดงมันก็มี
ฮะ
สีแดง
อ้าวเพิ่นบ่ขายเนาะได้นำเจ้าแหน่คนกันเอง
คือสิขายว่าแพงเนาะตัว10,000มาจ้ะ
คือสิขายบ่แพงตัว10,000ลูกมันบ่ตัว10,000
สามตัวมันใหญ่กว่า ใหญ่กว่า30ใหญ่
โอ้ สิซื้ออยู่ซื้อไว้ขันนะข่อยมักเสียงไก่ ไก่ต่อเลยเนาะ
ไอ้โตครับ
เสียงคันน้อยๆนะ
ไอ้กระโดดจะตาย ตาย
โอ้ยมันตายแล้วไก่ต่อข่อย มันนั่นนะมันถือฟากวังนึงนี่ ว่าอยากได้ใหม่อยู่นี่ตะกี้ว่าสิออกไปหน้าเจ้าผู้ใดให้บ่าวสิพ้องพาไป
โอ้ไปได้
ไกลบ่
ไปเติบ
อืม
แปดลักไปแล้ว
นาไกล
แตกลัก
ใกล้ดงพุ่นยะ
กระดงชิมเลย
โอ้
จักรันไซ รันไซเด้อ
อ๋อ
รันไซ
ไกลดี
แล้วตามพันไซเด้อพันไซ ไอ้กูสีนะไอ้กูสีเด้อตุ๊บจีของเขาบังเกิดเด้อ ใครไปไอ้กูสีอยู่เวียงจันทน์นะไอ้เด้อเบิ่งคลิปน้องชายเด้อ
เออ
ไอ้กูสีเด้อ
เออ
ในคลิปนี้ แม่พ่อสีม่วงเด้อ แม่นี่เด้อ
เจ้าฝากช่องเจ้าเองบัดนี้
ไอ้เด้อไอ้ชายพี่ชายอยู่เวียงจันทน์
โอ้
อืม
บัดนี้ก็เจ้าก็ฝากช่องเจ้าเองเด้อเพราะว่าเจ้าสิตั้งช่องนี่ว่าสิกำลังเฮ็ดให้อย่างนี้นะ
อืมใช่สิเอาชื่อหยังช่อง
เออเจ้าสิเอาใช้ชื่อเจ้าเจ้าสิเอา
ใส่ชื่อหยัง
บุญเกิดห่วงบุญเกิดก็ได้
บุญเกิดชื่อบ่
บุญเกิด
บุญเกิดได้
นามสกุล
บุญเกิดแก้วมรกต
แก้วมรกตบ่บ่แบเนาะมันยาวโพด
เอาบุญเกิดบุญเกิดได้บุญเกิดได้
มันยาวเอาบุญเกิดเอาบ่าวบุญเกิดซะ เนาะให้มีบ่าวนำหน้าซะ
เออ
เพราะว่าเจ้าเป็นบ่าวเด้
หรือว่าเอาตู้บ่
อายุ33เด้อพี่น้องเอ้ยอายุแก่แล้วอ่ะ
เอาตู้ดีกว่าเนาะแก่นะอายุแก่แหละ
ตู้เกิดบ่
ตู้เกิดก็ได้
เออตู้เกิดเนาะ ช่องตู้เกิดเดี๋ยวเนาะเออ
แก่แล้ว 33รุ่นเดียวก็ไม่จะพิมพ์เพิ่นแหละ
อืมอืม
นี่บักลอกก็ได้ดินบักลอกเพิ่นเด้
เออ
อืมอืม
อพิมพ์เพิ่น
โอ้สนับสนุน
ดินการพนันอีกเจ้ากันเลย
ดินอยู่
โอ้ย พอจากบ่มีคือหมู่แล้วแต่ดินการพนันการพนันนี่
เออ
มาดินซื้อดินเนาะดินลำบากอยู่นะ
เออเด็ด
ไปนะ
เออดินน้ำบาทนี่บ่โอ้นึกว่าดินจนหมดตัวนะ
ลำบากอ๋อ เจ้า บัดนี้เจ้าจะไปหลินได้บัดนี้เด้อ
อย่าแล้ว
ผู้สาวฮู้จักแต่ผู้สาวบ่มัก
มาหาสาวไปจักชื่อจะเตี้ยไปจักชื่อเตี้ยไปจักทุกคนจะเกิดแบบไปจักไปแล้วแบบก่อนจะลืมข่อยเจ้าเนาะ
น้อยน้อยใจเด้ฮะ
ลืม
น้อย เจ้าบ่น้อยใจบ่ผู้สาวบ่จักชื่อ
ลืมสาวลืมโอ้ยไปจักลืมข่อยแบบ
โอ้ยบ่ได้ไปดินโดนแล้วเพิ่นก็ลืมตัว
งานเลย
เจ้าบ่ได้ไปดินโดนแล้ว
นอนแต่อยู่นา
ลืมแล้วจะเตี้ยแล้ว
โอ
เออ้ สาวเตี้ยลืมบ่เกิด
ไปจักก็ เด้อจะเปิดใจกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า
ใจก็ ฝั่งไทยและฝั่งลาวประเทศนอกเด้อต้องคลิปเด้อ
อืม
คนมาเกิดแน่ป่ะ
ครับ
ขอให้ร่ำไปด้วยเด้อขอให้ทางอย่างนี้
อืม ว่าเอาเราแล้วอยากได้จังไดกะ
เปิดใจหาชาวลาวก็ได้เนาะ
อืมเล็บ
สาวไทยใช่นะ ก็นี่คือว่าเปิดสาวไทย
ไทยเก่าเปิดฝรั่งมาเก่งมา
บ่มักว่าฝรั่ง
มักเยอะเกินมากันเนาะ
ฮะ
เกินมาก็
เอามาก็ไปหาเพิ่น
เจ้าสิฮู้จักบ่
มาสิฮู้เรื่องบ่สิรู้จักบ่
ฮู้เรื่องกันบ่
เจ้าหลายคนเด้อฝรั่ง
ติ คุยบ่ฮู้เรื่องบ่
นี่อาจารย์แปลให้ได้อยู่อาจารย์มาคนนั้นเราแปลให้ได้อยู่ คุณบายอาจารย์ถามเราถามอาจารย์มาคนนั้นเราจักเลยเราจัก
ไผ ไผน่ะไผน่ะ
อาจารย์
จานเทน่ะ
นั่นไปเยี่ยมเราอยู่ภาษา เราถูกภาษาอังกฤษได้เยี่ยมเรา ได้อยู่
สิให้เราแปลให้ตลอดบ่ซะ เนาะ
FC คนเด้อบุญเกิดห่วงแล้วนี่เด้อ FC เด้อ ฝั่งไทยฝั่งลาวประเทศนอกอเมริกา ที่เขาว่าบุญเกิดเด้อ
เจ้าเว้าที่เจ้าเว้าเฮ็ดเว้าเฮ็ดเอาบ่เลยว่านี่
ฮะ
เจ้าเว้าคืออยากติดอันนั้นคือว่าข้างคา
มาทีเดียวไม่ทีเดียว
เออจังเป็นแบบนี้บ่
แล้วก็พอไปข้างกันพอกันเลย
ฮะ
แล้วพอฟังกันแต่พอกัน
เราทอพอกับข้างคือกัน
ข้างกันบ่เออ
ทักทายสบายดีพี่น้องเด้อเด้อทุกคลิปของ จะเปิดผมบ่อยสิพองเด้อ
เออ
คอยรับไปด้วยเด้อ
เจ้าเจ้า
รับไปรับไปด้วย
เออ
ตัวเบ็ดเอาบัดเนาะ
ตุเวทตุเวทเอาตุเวท
ตัวเบ็ดเด้อหายคอยรับไปด้วยได้ป่ะ รับไปด้วย FC ทุกคน
ตุเวทยังช่อง
ลงไงวะ ลุงไงตัวเบ็ดหัว
โอ้ลุงใหญ่เจ้าถึง
ลุงไงเด้อเข้าลุงไงเด้อป่ะ หัวขอนเด้อ
โอ้ไอ้หัว
เจ้าเว้าผิดเนาะ
เจ้า
ว่ามันถือดิ
ก็ให้มันตัวเบ็ดเนาะ
โอ้ยลุงใหญ่
ลุงไง
เงินหนักลืมเลยโอ้ย พี่ใหญ่เอ้
พี่ใหญ่
ย
หัวหัว ตัวใหญ่เด้อ เออตัวใหญ่เด้อ
ลุงใหญ่ลุงใหญ่
ลุงใหญ่
เจ้า
จักกูจักโอ้ยโอ้ยเขาจักอะไรเขาจักอะไร
โอ้ยลุงใหญ่ลืมตลอดแล้วลุงใหญ่นี่
เดี๋ยวเลย
เคลียร์กันบ่เข้าเลย
เนาะโอ้
ลุงใหญ่เด้อ
เออโอ้ย
เออ
เปิด
ตาย
คอยรับไปด้วยลุงใหญ่เด้อคอยรับไปด้วยนะซีคนเด้อ ติดตามช่องเด้อ ช่อง
อันฝากถึงผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปนี้
คลิปนี้บ่
เออ ฝากเพิ่นเลย
เด้อภาษาไม่ห่างหมายเด้อทุกคลิปผม ลุงใหญ่แน่ป่ะ
เบิ่งคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้นะ
คลิปนี้ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อประเทศนอกเด้อ
เออ
โคราชขอนแก่นเด้อทุกคลิป ลุงใหญ่แน่ป่ะ
มักแต่สาวโคราชกับขอนแก่นนี่บ่
เออ
ฮะจังหวัดอื่นก็มีเด้
เคยไปเด้อว่า
นี่บ่
ฮะ
เคยไป
เคยไปแต่จังหวัดขอนแก่นกับโคราชนี่บ่
ฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคลิปลุงใหญ่แน่ป่ะ
เออ
มุกดาหารใกล้ๆบ่มัก
ขอบใจขอบใจ
มุกดาหารกับเด้อทุกคลิปลุงใหญ่แน่ป่ะ
เออ
ฝั่งไทยฝั่งลาวทุกคลิปเพิ่นแน่ป่ะ
เออ อย่าลืมบ่สีราชนำได้
อืม
อย่าลืมบาศิลาเด้อ
เราตั้งช่องคลิป
กับชอบเนาะชอบคนจัดเนาะ
เออชอบชอบ
แม่
บาศิราช
มาชิราชบ่ฮะต้องคลิปเป็นเรื่องบ่ มาชิราชแน่ป่ะ บักซ่อมคนแน่ป่ะ
อันเจ้าฮู้บ่อันว่ากระแสดราม่าบ่
เออ
สาวลาวตัวหนุ่มไทยนั่นจะจักบ่
เจ้าพูดหรือบ่
เจ้าฮู้อยู่บ่
จ้ากันนิ่งเน่นน้องนิ่งเพิ่นแล้วจัก
โอ้ย
เฮ้ย
เก่าแล้วนั่น
เก้าโล
ไม่อีก
มาอีก
ฮู้บ่
ดูอยู่
ไผเอา
เจ้าก็บอกว่าอย่า
เออ
ตอบไปดี
ผากคนแน่
ฝากคนเด้อ
อย่าหลอกอย่าร่วมกันบอกไว้
อืม
ให้เราอีร่วมกันเด้อ
เออ
เออ
ถ้าเล่าบ่ไทยเพิ่นตัวกันเรื่อง บางเรื่องพี่น้องเอ้ยนี่ตัวกันบางเรื่องนี่
อืม
บัดนี้
เราก็เสียใจแล้วว่ะบางเรื่องแล้วว่ะ
บัดนี้บ่ให้ตัวกันแล้วบัด
คือคุยกับเราอยู่ ว่านี่คุยอยู่ สบายดีอ้ายสบายดีว่ะคุยกันอยู่
ผมแม่ทำนิ่งเนี่ยบัดนี้ผมไม่
ผมไม่
บ่ผมไม่
ตัวกันต้มกันเด้อ ตัวบ่ไทยเด้อ
เออ
พี่น้องเอ้ย
เออ
เป็นเสียใจได้อยู่
เพิ่นดีใจแล้วว่ะตัวบ่ไทยบ่มาแล้วเอาเขาเห็นหน้าเขาเฒ่าบ่เขาเนาะใช่ไหม
อืม
ตัวบ่ไทยเลยว่ะ
อืม
ตัวต้มเขาได้ว่ะตัวเงินเขาสิเนาะไปกินล่าได้พี่น้องเอ้ย เออ
แม่นแม่น
เออ
เออ
ตัวบ่ไทยเนาะ
แม่นแม่นความเพิ่นพี่น้องเนาะวันนี้ก็ทาง
เจ้า
ถือว่า น้องชายเพิ่น คือบ่าวเกิดเพิ่นเข้ามาเวะดินทางเฮือนลุงใหญ่จะมาแต่ตลาดนัดแล้วอะ
เออแต่เนี่ย
มาแล้วเพิ่นก็แวะเข้ามานี่คือว่าให้ว่าศรีราชเพิ่นเฮ็ดตั้งซ่องให้เพิ่นสิไปถ่ายแบบพิถีชีวิต อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านเพิ่นเนาะบางทีเพิ่นก็จะได้ออกไปถ่ายตามไปห้างนำก็สิได้ไปเนาะพี่น้องวันนี้ก็ให้เพิ่นเข้ามานั่งลิ้นนำพี่น้องเอ้ยสามว่าอันบ่าวสีเพิ่นตั้งซ่อง
ช่องเนี่ย
ให้ทางน้องเพิ่นเนาะ ก็เป็นการถ่ายทำโอ้ลมม่วนซื่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะอย่าถือจะซ่ากันก็ถือว่าม่วนซื่นโฮเซล
เจ้า เจ้า
มาพบมาพ้อกับรุ่นน้องเพิ่นวันนี้กับทีม
อืม
อืม
งานเฮากับมาเนาะครบ กันวันนี้เนาะ
เลย
ก็คือว่าก็ตื่นนอนมาให้เลยพี่น้องเลยก็เลยว่า
แต่เช้าเนาะ
มาซุมลุมนั่งกินกาแฟกันเล็กๆน้อยๆก็เลย
เจ้า
ถ่ายคลิปไปพอม่วนพอซื่นพี่น้องเลยเนาะแล้วก็มา ให้เบาศรีราชเพิ่นมาตั้งช่อง YouTube ให้เบาพุดเกิดเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ จังใดจังใดก็ขอขอบมกขอบใจนำ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเนาะถือว่าเฮาก็เว้า หยอกกันไปนำเว้านัวหัวม่วนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า บ่อยากให้เครียดว่าซั่นซะเฮ็ดให้คลายเครียดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบมกขอบใจทาง FC ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสำบายดี
สบายดี
สวัสดี
โดย
เออ